สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แปลงมะเดื่อฝรั่งนะคะ เมื่อวานฝนตกนะคะ บรรยากาศก็ชุ่มชื่นนิดนึงนะคะ เย็นๆ เดี๋ยวพามาดูต้นมะเดื่อฝรั่งที่ปลูกใหม่กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นมะเดื่อฝรั่งที่ปลูกใหม่นะคะ 3-4 แถวนี้นะคะ ก็สองแถวตรงนี้จะเป็นสายพันธุ์อีรักกี้นะคะ ที่ปลูกไว้สำหรับทำตอ แล้วก็สายพันธุ์ดีมาเสียบยอดนะคะ ก็จะมีแค่สองต้นนี้ที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นที่เป็นต้นที่เสียบยอดมาแล้วนะคะ ต้นแรกนี้จะเป็น BNR นะคะ ตระกูลลิมาด้านะคะ มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นฟิโกพิโต นอกนั้นสำหรับสองแถวตรงนี้นะคะ จะเป็นอีรักกี้ เดี๋ยวก็จะเอาสายพันธุ์ดีที่เรามีอยู่ก็ประมาณสัก 20 กว่าสายพันธุ์นี้นะคะ ทยอยเอามาเสียบยอด เปลี่ยนยอดเสียบใหม่นะคะ เพราะว่าตอสายพันธุ์อีรักกี้นะคะ เขาจะทนเนี่ยค่ะ ปลูกไม่นานเท่าไหร่นะคะ นี่ก็โตแล้ว ดูแข็งแรงดีนะคะ เนี่ยค่ะ แถวด้านข้างนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สองแถวนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ